อะไรนะ เปลี่ยนแนวช่องอีกแล้ว บ่อยไปไหมอ่ะ
สกูตเตอร์นะคะ
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับกลับมาที่ช่องใหญ่รัก ช่องของมนุษย์ยาย ที่มาแชร์เรื่องงานออนไลน์ของตัวเอง ไม่ได้ลงคลิปมาเดือนกว่า เหมือนไม่นานนะ แต่ก็เป็นเดือนกว่าที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
มากมากไม่รู้จะเปลี่ยนไปไปไหน
เยอะจนงงอ่ะ กว่าจะปรับตัวให้เป็นปกติได้ก็ต้องใช้เวลานิดนึง พวกเธอมีใครเคยเจอความเปลี่ยนแปลงแล้วเสียศูนย์ไหม ไม่ต้องเสียมาก เสียนิดๆหน่อยๆ ฉันเนี่ยเป็นบ่อยมาก เพราะความที่เป็นคน introvert ด้วย หัวก็ไม่ค่อยไวด้วย
อายุกี่ขวบคะคนเนี้ย บอกเขาสิ
เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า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 นะ ฉันจะมาแชร์วิธีการจูนตัวเอง เวลาที่เจ
54อายุ54
อความเปลี่ยนแปลงแบบงงๆอ่ะ แต่คลิปเนี้ย ฉันจะมาแจ้งว่าช่องของเราเนี่ย
ฝนจะตก
ช่องของฉันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป ก็ทำไงได้เนาะ มันเป็นช่องที่เรียนรู้ไปพร้อมๆกับทำไปไง ไม่ได้เก่งก่อนแล้วมาทำก็พยายามจะหาตัวตนที่ชัดเจนอยู่นั่นน่ะ
เพราะจะ
ก็อย่างที่อาโปบอก 54 แล้ว หาไม่เจอเลย ตอนนี้ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนอีกแล้ว อีกนิดนึง
ดูผมมาสิ
เฮียคนนี้เพิ่งตื่น <laughs> จากช่องเล็กๆอ่ะที่เอาไว้แชร์เรื่องราวของมนุษย์ยาย
จะไปไหน
กับความอยากเป็น digital nomad ของนางอ่ะ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
วัดค่ะ
บ้านป้า
อาโปและยาย Channel คนนี้คืออาโปตั้งแต่จากช่อง YouTube ที่มีแต่ยายรักคนเดิม ก็ขอเพิ่มเติมให้มีหลานสาวสุดที่รักของนางอาโป
พวกกระเซิง
เจ้าจิ๋วที่มี
ถ้าฝนตกใส่นะ
กิจกรรมเยอะมาก พูดไม่หยุดเห็นไหม รวมทั้งชอบวาดรูปให้ยาย ยายก็เลยได้ไอเดียขึ้นมา หันมาขมักเขม้น หัดใช้ AI หัดใช้เครื่องมือดิจิทัล เพื่อที่จะทำให้ผลงานของอาโปอ่ะ มันต่อยอดได้ ก็ตามที่ฉันเคยพูดไว้หลายคลิปนั่นแหละ ว่าถ้าสมมติว่าพวกเธออายุเยอะหน่อย อยากทำงานออนไลน์ เพิ่งเริ่มต้น ไม่เก่งเทคโนโลยี หรือบางคนน่ะ ที่เข้ามาอาจจะแค่อยากได้ไอเดียกิจกรรมเด็กๆ อย่างอาโปเนี้ย คุณมาถูกที่แล้ว มากดติดตาม แล้วก็ตลอกตอกแตกไปด้วยกัน ฉันจะลงคลิปยาวทุกวันเสาร์ คลิปใหม่ที่ฉันคิดว่าฉันจะลงในช่องเนี้ย สลับกันไปทุกสัปดาห์
เรีย
ก็จะมี
ไม่
สนับสนุนงานวาดของอโป ก็คือรูปภาพของอโปนั่นแหละ แล้วก็แชร์การใช้ AI การใช้เครื่องมือต่างๆ แบบง่ายๆ แบบที่ฉันใช้นะ แบบที่ไม่ใช่กูรูสอนนะ คนอื่นอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ ฉันอาจจะใช้ได้คนเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็เทคนิคการทำงานออนไลน์แบบไม่ต้องเครียด ทำไปชิวๆทำไปแบบอย่างนี้ชิวๆค่ะ แล้วก็แถมด้วย กิจกรรมเด็กๆเล็กๆเหมือนอาโปเนี่ย
5 ขวบอุ้ยบับเบิลบี
ค่ะ
จริง
ก็ฝากกดติดตามเรายายรักกับอาโปคู่หูคู่ไม่ฮาแต่เราก็รักกันสุดๆ
ของเล่น นี่รูปที่ปวาด ปวาดรูปกับยายทุกวัน
ก็คือพออาโปวาดรูปใช่ไหมฉันก็เอาผลงานนั้นอะมาทำเป็น digital product หลายๆแบบลงขายหลายๆช่องทาง จุดประสงค์ก็แค่อยากให้อาโปอะมีอะไรทำแล้วก็แถมด้วยการมีรายได้เล็กๆน้อยๆพอเป็นค่าขนมของยายกับหลาน ที่กินกันแต่น้อย
สองคนนี้ชอบกินขนมที่สุด
เราสองคนน่ะก็แอบจะหวังว่าช่อง Arbo and Yai เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆได้บ้าง แล้วฉันก็อยากฝากเพื่อนๆฝากคนดู YouTube ที่หลงเข้ามาช่วยแวะดูคลิปให้จบหน่อยแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยก็ได้แล้วถ้ามีใครอยากสนับสนุนสีเทียนให้อาโปนะกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ
เยอะๆเลยนะกันเยอะๆกันเยอะๆอยากได้อยากได้อยากได้กันเยอะๆเยอะๆเยอะๆฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย